ตาสุดท้ายนะจะไปแล้ว
แต่น้องบอกว่าพี่เล่นเมดให้
มาค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนตอนนี้ออม
เคลียร์คลิปเลนกลางได้เลเวล2เลือกขึ้นไปเติมเลนบนหรือเลนล่าง
เล่นไซคอบ อุ้ย
เลือกได้เลย
เอ้ย มันปิงอ่ะทำไง
เดี๋ยวพี่เอ็นแบ่ง รอเกิดแป๊บนึง
Hey, I'm here, big guy.
นานๆ
ทุกคนมันปิงมากเลย
เล่นเลยไหมเล่นเลยไหมเปิดเลยไหม
ออม ทดสอบเปิดไมค์นะคะ แต่ว่าเหมือน MLBB เขาจะมีแบบ เป็นข้อจำกัดของเขานะคะ ว่าแบบ ถ้าเปิดไมค์คุยแล้วแบบเสียงมันไม่ออกเลยอะใน
Universal gravitation determines planetary interaction.
OBS นะคะ แล้วปิงด้วยตอนเนี้ย ลองทดสอบคุยกับเพื่อน ออมคิดว่าอาจจะใช้ Discord นะทุกคน
Planetary movements give me magic.
เดี๋ยวออมจะสร้าง Discord ใหม่แล้วก็ให้เพื่อนๆมาจอยกันนะ แบบเวลาเล่น ด้วยกันเนี่ย เผื่อจะได้สื่อสารกันเนาะ
ยอมพี่แกชิปเสร็จแล้วพี่ขึ้นบนเลยนะ
Cyclops is an astronomer.
ขึ้นบนเพื่อนบอกให้ขึ้นบน ตอนนี้เราอยู่กับ
เลนล่างยังไหวอยู่อ่ะ
น้องแจ็ค แจ็คสเปโร่
พอตอนนั้นเรียบร้อย
อุ้ย
ทำไม
เราวิ่งหนีเขาได้อย่างไร โอ้ my god เพื่อนด่าแล้ว เพื่อนสาบแล้ว เฮ้ย อุ้ย
ไปพี่ออม สวย
มันปิงอ่ะ
Hey, I'm here, big guy.
โอ้
Oh, my, I'm bleeding.
เดินไม่ได้เลย
Give me magic.
เสียจุย ตอนแรกว่าจะเล่นคลาสสิกนะคะ ตานี้คือตาสุดท้ายแล้วออมก็
อืม
จะ ไปแล้วจริงๆ เจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะ อาจจะเป็นวันจันทร์ ที่จะถึง
เล่นอะไรนะ
Never seen someone handsome with one eye.
เพื่อน บอก โอ้โห รอเกิด จะเกิดหรือจะดับ
จะตายได้ไหมพี่
Universal
เฮ้อ
เรียบร้อยโดน
gravitation determines planetary interaction.
เฮ้ย ไม่มีใครผ่านมาทางนี้
ไปไม่หนึ่งตัว
เฮ้อโอ้โห อุ้ยโอ
ไปเลยพยายาม้
โห โอ้ย
รับกลับเลยรับกลับเลยรับกลับเลย
<laughs> กว่าจะเดินได้แต่ละทีนะ โอ้โห สุดยอด
Yes, Cyclops is an astronomer.
อือหือ ตอนนี้เราก็ได้แต่ฟังเพื่อนค่ะ ตอบโต้ไม่ได้เพราะว่าเสียงมันจะไม่ออกเลย โอ้ยเล่นยากมาก เราจะรอไลล่าเกิดว้าว
เรียบร้อยโดน
เอื้อ
โดนโดนโดน
เอื้อเอื้อ
เรียบร้อยโดน
อือหือ
ถ่ายได้ไหมถ่ายได้ไหมถ่ายได้ไหม
ฟังก็ หลอน
เดี่ยว
Yes, Cyclops is an astronomer.
โอ้โห เพื่อนบอกอยู่ที่ทีมนะคะ แต่ออมจะพาทีมล่มนี่แหละ เออแซกปาร์ต200 กว่า โอ้ my god โอ้ my god อู้ มันปิงแบบ โอ้
ได้ไหมกลับได้ไหมพี่ โดนโดนโดน
โอ้ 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 ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง โอ้โห น้ำตาจะไหล
There is movement.
อยากจะร้องไห้
โดนลุม ลุม
อือหือ
Planetary movements give me magic.
โอ้ไทเกียวโอ้ ฟังโก ไปหาไลล่าสิครับ อือหือคอล่างคือ ต้องการความช่วยเหลือขั้นสุด
Hey, I'm here, big guy.
โอ้โหไปแล้วไปต่อไม่รอแล้วนะ โอ้โหโอ
ได้ไหม้พี่ได้ไหมได้ไหมได้ไหมไม่หน่อยนิดเดียว
โอ้ โอ้ โอ้
ไปวิ่ง skill สองวิ่งวิ่งวิ่งยาววิ่งยาว
โอ้ โอ้ย ลาก่อยโอ้ ขอตามเรามาติด
มันเป็นนั่นก่อนก็ได้นะพี่อืม
ๆค่ะ โอ้โห RIP
เป็นกระป๋อง
วิ่งยาวๆ ไปจ้าทุกคน อย่าได้หยุด โอ้โห การ น่าจะต้องฝากความหวังไว้กับ ตัวเองความพามโอ้ เราวิ่งมาแบบ โอ้โห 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 อะไรล่ะ โอ้โห วิ่งเข้ามาแบบไม่คิดชีวิต โอ้โห สุดยอด เพื่อ ว้า โอ้โห ไล่ล่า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 
Slain.
มังเกอร์เข้าไปแล้ว มังเกอร์
เดียว ม็อบจะตายแล้วเสียดาย
<gasps> อุ้ย เฮ้ย เขาขู่เรา ฮิวเคิร์ดเขาขู่เราทุกคน เอื้อเราไม่กลัวหรอก เอื้อโอ้โห ยึดขาทำไมไม่รู้ยึดไว้ก่อน เอื้อเราจะโดน เอื้อโอ้โหโอ้โหเอาวิ่งไปไหนล่ะ หนู โอ้โห
โดนอะไรอ่ะ
<laughs> โอ้ยมันควบคุมยากจริง อู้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 โอ้ ว้าวเราฝากความหวังไว้กับ ตัวอะไรอะ อัลฟา
Universal gravitation determines
ไปแล้วเรามากับอัลฟาแล้วก็ไลล่านะคะ ไม่รู้ เพื่อนฟังเรารู้เรื่องไหม ไม่รู้ว่า เสียงที่เปิด ช่วงแรกจะโอเคหรือเปล่านะคะ เราก็ได้แต่ฟังเพื่อนไป อุ้ยตายห้าแล้วโอ้โห เออ โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหหนูจะไปไหน โอ้โหเล่นไม่ได้เลย
ไม่ตายไม่ตายยังไม่ตาย
โอ้โหอะไรล่ะ เออ ฮิลเคิร์ด ไป อย่าได้รีรอเออโอ้โหอะไรล่ะ
ไม่โดนตัวพี่
โดนฮิลเคิร์ดจวก จวกไส้ทะลัก อัลฟา มาแล้วจ้าใส่ขอพูดที่ <laughs> ไม่ค่อยจะมีประโยชน์ในเกมนี้เลยนะคะตายไป6แจกไป6แล้วจ้า เพื่อนบอกมันอยู่ที่ทีม รอเกิดอู้ตกใจ ตกใจชัวร์
Movement. Give me magic.
โอ้โห โอ้โห
พี่ออม หมดไหมหมดไหมหมดหมดไหม
เฮ้ย
อย่าตายหมดนะ
ตาย เฮ้ย เฮ้ยนี่แหละ
สวยได้หมด ใครมาใครมา
<laughs> โอ้ เกือบ สุดยอด เมื่อกี้เราคูลดาวน์แล้วก็ไม่สามารถช่วยเพื่อนได้ เราจะตายแทนค่ะ ขออภัยเป็นอย่างสูง
แรงแรงยี่ไหนที่ไหนตรงจำตรงจำนะ
เอาตัวนี้ได้ไหมเนี่ย อุ้ย อู้ ตกใจตกใจอะไรล่ะ มันค้างนะคะ อู
ไงล่ะ
้
ไง
อู้ ก็คือพอมันค้างก็คือเราไม่รู้ว่าเราเดินไปไหนนั่นเอง ทำจุย เน็ตไม่เป็นใจนะคะ อือหือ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  โอ้โห นาทีนี้แหละ เราจะตีป้อมอุ๊ย โอ้ เราไม่โดน เราไม่โดนอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย
โดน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 
อุ๊ยใคร โนเฟิร์สวิ่งไปไหนจ๊ะ โอ้โหวิ่งเร็วมาก อือหืออุ้ย
ได้ไหมพี่ออมได้ไหมฆ่าได้ไหมฆ่าได้ไหม
เออ อุ้ยเนืดเนืด อุ้ยฟังโก้ โอ้โหใครอ่ะเอาปะ เออไม่รู้จะ ไปทางโอ้
ยอมอีกนี่หนึ่งชิ้นสิ
โอ้ ฟังโก้
รอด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 
ไม่น่าเลย จริงดิ เราจะเอาหลอดได้จริงเหรอ อุ้ย อู้ อู้ อุ้ย จะไปไหน คุมยากมาก
ผมได้ไหมอะ
ถ้าใครมี Discord ก็
Universal gravitation determines planetary interaction.
พิมพ์มาใต้นี้ได้นะคะหรือว่าถ้าออมสร้างแล้วเดี๋ยวออมจะมาบอกอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวจะมาเปิด Discord คุย นี่แหละ ไม่นานทุกคน แต่ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์นี้ โอ้โห เราไม่ได้มองเพื่อนเลย แต่อย่างน้อยเราก็มีหลอด หลอดคล้องใจ
Planetary movements give me magic.
อุ้ย อู้ มืด อุ้ย
I'm here, don't run.
ไปไหน อู้ เยอะ โอ้โห
ได้ไหมพี่ออม ถอย ถอย
เยอะ แถมปิงอีก ถ้าไม่ปิงเนี่ย
เสร็จแล้วต้องเสร็จแล้ว
อือหือ บน
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนพี่อย่าบวกนะมันนะตายหมด
<laughs> เออ
ถอยเลยถอยเลยทิ้งหลอดทิ้งหลอดพี่ทิ้งหลอดไม่ขึ้นถอยลงมา ถอยลงมา ถอยรถ
<laughs> อุ้ย เราจะแย่ง อะไรของเขาได้บ้าง เขาน่าจะอยู่ล่างกันหมด
Never seen someone handsome with one eye?
ปิงเยอะขนาดนี้ โอ้ มันมาหาใคร
Don't
โอ้โห
run!
มันมากลางพ่อแม่พี่น้อง มากลางหมดเลย เอื้อ โอ้โห โอ้ย ใคร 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 ไม่สู้นะ เราไม่สู้
เลยจบเลยจบเลยจบเลย
<laughs> อือหือ อุ้ย อ๋อ อ้ว โอ้โหสตันยาวมาก
Cyclops is an astronomer.
เอื้อ โอ้โห แรง แรงไม่เบา
หมดไหมหมดไหมหมดไหม หมดไหม
เฮ้ย บ้าน <laughs> ปรบมือให้ เพื่อนในทีมค่ะ
บอกแล้วเดี๋ยวผมแบก
โอเคเพื่อนแบก <laughs> น้องแจ็คสเปโร่แบกนะคะ <laughs> ไรร่าน้อยของเรา สุดยอด อู้ ไซคอบยังได้ MVP เอ้ยไม่ใช่ ได้ทอง ปรบมือให้ น้องแจ็คสเปโร่ของเราค่ะ สุดยอดมากค่ะ แล้วก็อัลฟานะคะ เล่นได้ดีมากๆ แต่สำหรับ ตอนนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ เดี๋ยวคิดว่า EP ต่อไปอาจจะมา เปิด เขาเรียกว่าไมค์คุยกันนะคะ แต่ใน MLBB น่าจะ เปิดคุยไม่ได้นะทุกคน ก็ ถ้าใครเล่น Discord มี Discord ก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้นะคะ เดี๋ยวออมจะแอดเพื่อนได้ไหมอ่ะ ไม่ได้เล่น Discord ว่ามันสามารถแอดเพื่อนได้ไหมอ่ะทุกคน หรือว่า เราต้องเอา ID ให้เขา หรือเปล่า <laughs> โอเค ถ้าใครถนัด Discord ก็ บอกได้นะคะ ถ้ามีเพื่อนเยอะก็ ออมอย่างน้อยก็มี น้องแจ็คคนเมื่อกี้ที่เล่น Discord กับออม โอเคค่ะ เจอกันใหม่ EP หน้านะคะ EP นี้ไปแล้ว ไปแล้วจริงๆค่ะ น่าจะไม่ได้สะดวกเล่นแล้ว รออาทิตย์หน้าจันทร์หน้าที่จะถึงนี้นะคะ